สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านแล้วก็คุณแม่บ้านนะครับ รวมไปถึงช่างด้วยนะวันนี้นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านครั้งนี้นะครับ จะเรียกว่าเครื่องมือช่างก็ได้กึ่งๆเครื่องมือช่างกับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน ที่เห็นนี่ก็คือปืนอัดฉีดน้ำแรงดันสูงแบบไร้สายนะ IMPC-005GT ไม่ต้องเสียบปลั๊กเลยนะฮะ ก็คือเสียบแค่สายยางก็สามารถใช้งานได้แล้วครับ เดี๋ยวเราจะลองมาดูข้างในกล่องนี้นะครับว่าเขาให้อะไรมาบ้าง หมดแล้วนะครับ อันแรกเลยก็น่าจะเป็นตัวนี้เลยฮะ ตัวปืนนะครับ ตัวเครื่องหลักนะฮะ วัสดุโอเคเลยนะครับ แข็งแรงทนทานเลยเนาะ อันนี้จะเป็นกระบอก น่าจะเป็นใส่น้ำยาพ่นโฟมนะ อันนี้ก็เป็นสายยาง อันนี้เป็นข้อต่อสำหรับเอาสวมสายยางที่เรามีอยู่ที่บ้านอ่ะ อันนี้เป็นหัวปืนโฟมที่ผมบอกนะครับ เนี่ยเขาก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปแล้วก็เวลาเราใส่น้ำยาเรียบร้อยแล้วก็หมุนเข้าอย่างนี้ โอเค ประกอบให้เลยเรียบร้อย ปืนสั้นนะครับ พร้อมที่ฉีดฝอยนะ ตัวนี้จะเป็นทองเหลืองแล้วก็น่าจะเป็นสแตนเลสนะครับ อันนี้ไม่เป็นสนิมแน่หัว ตัวนี้ก็สามารถถอดได้นะครับ นี่ ส่วนตัวนี้จะเป็นสายยางที่เขาแถมมาให้นะครับ ปลายด้านหนึ่งมันจะเป็นแบบตัวกรองนะ เวลาที่เราไปโยนใส่ห้วยหนองคลองบึงน้ำอันนี้จะเป็นลูกลอยเป็นโฟมเห็นปะมันจะไม่ทำให้ไอตัวเนี้ยไปติดโคลนมากเกินไปมันก็จะลอยอยู่เหนือน้ำเนาะ ส่วนอันนี้เป็นข้อต่อเร็วสำหรับสวมตรงปืน อันนี้มีเป็นที่รัดสายยางมั้ง เวลาเกี่ยวกับถังน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนอันนี้เป็นแท่นชาร์จของ iMax powertool เลยนะฮะ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้คือหัวใจสำคัญคือแบตเตอรี่เลย นี่เขาเรียกว่าอะไร มันต้องใช้สายไฟลากให้เกะกะนะครับ นี่เลยทั้งหมดนี้ในกล่องเมื่อกี้นะครับที่เห็นอยู่นี้ ลืมบอกไปจะมี ใบรับประกันสินค้านะครับอันนี้เราก็กรอก ให้ครบแล้วก็ส่งกลับไปที่ บริษัทเขาเนาะนะมีคู่มือภาษาไทยนะครับอันนี้นี่ นะฮะวิธีการใช้งาน ใช้ไม่ยากครับปืนอัดฉีดน้ำแรงดันสูงไร้สายนะครับพร้อมกับแบตเตอรี่ 20 โวลต์เนี่ยนะ อันนี้ก็ลองไปศึกษาง่ายๆนะครับอ่ะทีนี้ผมจะมาให้ดูว่าประกอบมันเวลาจะเอาไปใช้งานเอาไปใช้ยังไงนะครับก่อนที่เราจะใช้งานเราก็ไปชาร์จแบตเตอรี่กับแท่นชาร์จนี่ก่อนเนาะเสียบเข้าอย่างเงี้ย นะฮะแล้วก็ไฟถ้าเป็นสีเขียวก็คือเต็มแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นสีแดงก็ยังไม่เต็มเนาะอ่ะ เวลาประกอบนะครับเราก็ใส่ไอตัว แบตเตอรี่เข้าไปอย่างนี้ นี่คือเรียบร้อยแล้วนะใช้งานได้แล้วนะ ถ้าเราจะใช้โฟมแล้วก็ ใส่น้ำยานะฮะแล้วก็เอาเสียบ ตรงนี้พอกดเข้าปุ๊บมันจะอยู่แล้วเราก็จะล็อกอย่างนี้ ลักษณะปืนมันจะอยู่อย่างนี้แต่ถ้าเราอยากจะให้ปืนเนี่ยมันไกลหน่อยแล้วก็สามารถ เอาตัวนี้มาเสียบก่อนได้ นะครับตัวนี้มันจะเป็นแบบ ข้อต่อยาวเนาะ เนี่ยนะครับ เราต้องการให้ปืนมันยาวแล้วก็เสียบแล้วตัวเนี้ย ก็จะมาล็อกตัวนี้อีกทีนึง อย่างนี้นะครับนี่ อันนี้ก็คือล้างรถอะไรได้เนาะนี่นะฮะถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นหัวแบบนี้นะครับเราจะฉีดน้ำล้างรถล้างแอร์นะครับแล้วก็เอาตัวนี้มาใส่ ข้อต่อนี้ได้เลย ดูกันนะ มันจะมีล็อกของมันนะครับเนี่ย แค่นี้เองครับมันก็จะยาวขึ้นละ ส่วนหัวเนี่ยเราก็ปรับได้นะ ปรับว่าจะเอา แบบฝอยขนาดไหนนะครับมันจะมีองศาบอกไว้15 25 40 องศามีหมด เนาะ แต่ถ้าแบบนี้มันยาวไปนะครับมันยาวไปใช้ไม่ถนัด เราก็หมุนออกมาได้ นี่ หรือว่าใส่แบบนี้ไปเลยเนี่ยนะครับ แบบใกล้ๆไปเลยนะแบบนี้เลยได้เลย ก็จะเป็น พร้อมใช้งานนะครับ ส่วนสายยางนี้นะครับสายยางเนี้ยเดี๋ยวเอาออกมาแป๊บนึงนะ สายยางนี้เขาจะให้มา5 เมตรนะครับใครที่ไม่สะดวกต่อกับก๊อกน้ำเนี่ยอยู่ใกล้ห้วยหนองคลองบึงหรือว่าจะใช้ถังน้ำเนี่ยอันนี้ก็ไปโยนใส่ในถังได้เลยส่วนตัวนี้มันจะเป็นตัว หัวเสียบเร็วนะครับก็ใส่เข้าไปแป๊กก็ได้ละ อันนี้คือพร้อมใช้งานเวลาเราใช้งานนะครับมันจะมี ตรงปุ่ม Eco ตรงเนี้ยนะครับก็จะมีแบบปรับแรงกับปรับค่อยเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม Safety เวลาเราจะกดเราก็จะ กดแบบนี้ก่อนนะฮะ นี่เนาะ กดปุ๊บ มาครับ เครื่องเขาก็จะทำงานได้เลย อันนี้ยังไม่ได้ต่อน้ำนะ แต่ถ้าหากว่าเราไม่สะดวกนะครับเราไม่สะดวกใช้สายยางนี้เรามีสายยางอยู่ที่บ้านแล้วนะฮะเราต่อสายยางต่อก๊อกไว้เรียบร้อยแล้วเขาก็จะมีหัวตัวนี้มาให้หัวตัวนี้สามารถปิดเปิดน้ำตรงนี้ได้เลยนะครับ เอาสายยางที่บ้านมาเสียบตรงนี้ได้เลยนี่ แบบนี้นะครับแล้วก็ เสียบเข้าตรงนี้ได้เลยอันนี้ก็คือพร้อมใช้งานละถ้าเราเปิดน้ำนะ มาเดี๋ยวลองไปดูว่ามันใช้งานยังไงนะครับ ดูแล้วเครื่องนี้ก็ใช้งานง่ายนะครับไม่ยากเลยเนาะเดี๋ยวผมจะเอาไปใช้งานจริงให้ดูว่าความแรงแล้วก็ ลักษณะการใช้มันเป็นยังไงนะครับ หลังจากใช้งานไอ้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงไร้สายเครื่องนี้ไปเนี่ยผมคิดว่ามันโอเคเลยน้ำพุ่งแรงไกลนะครับล้างรถรดน้ำต้นไม้ล้างแอร์ได้หมดเลยนะฮะเพราะว่าเราสามารถเปลี่ยนหัวฉีดได้เนาะนะครับและที่สำคัญนะฮะสินค้าของ Imax powertool เนี่ยเขาจะทำซีรีส์มา 20 โวลต์ Together หมายถึงว่าแบตเตอรี่ของ อุปกรณ์เนี่ยประมาณ 8 ชิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องตัดหญ้า เนี่ยเครื่องดูดฝุ่นไร้สายเนี่ยนะครับทุกอย่างจะไร้สายหมดนะและที่สำคัญแบตเตอรี่เนี่ยสามารถถอดเปลี่ยนกันได้ สมมุติว่าผม กำลังฉีดน้ำอยู่แล้วแบตมันหมดนะครับ ผมมี เครื่องดูดฝุ่นในซีรีส์เดียวกันมาผมก็ขอยืมแบตเตอรี่หน่อย นะฮะแล้วก็เอามาใส่ได้เลย แบบนี้นะครับลองดูนะ เห็นไหม เท่ากับว่าแบตเตอรี่อันเนี้ยเราก็เอาไปชาร์จไว้ก็ได้นะครับหรือว่า เราก็มีแบตเตอรี่2ก้อนเลยนะฮะเพื่อเอามาใช้งานเนี่ยเห็นไหม ลักษณะจะเหมือนกันเลยนะครับใช้สลับกันได้เลยอันนี้คือ ใครที่มีอุปกรณ์8ชิ้นนี้ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ เรียบร้อยไปแล้วสำหรับการรีวิวเครื่องนี้นะครับโดยรวมผมคิดว่าผมพอใจนะครับผมพอใจเครื่องนี้มากเลยแล้วก็ วัสดุโอเคแข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงอย่างโอเคเลยนะครับใครสนใจก็ลองไปดูใน ช่องทางการค้าออนไลน์ของ iMax Power 2 นะครับเขาก็มีอุปกรณ์ต่างๆที่ขายอยู่เนาะนะฮะขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีเรื่องของการรีวิวแบบนี้เหมือนเดิมเนาะนะฮะ ไปฉีดน้ำมาแดดร้อนมาก <laughs> นะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ